หลังวันไหลผมก็ฝันว่าผมนี่ถูกรางวัลที่1เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปหาไล่ซื้อลอตเตอรี่กับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี FC เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับวันนี้ก็เวลา 3:35 นะครับอาจารย์น๊อตตี้นะครับมาอัดคลิปให้นะครับก็วันนี้จะมาคุยเรื่องที่ฝันจริงๆฝันหลายวันแล้วแหละนะครับแต่ว่าเพิ่งว่างเพิ่งรวมสติกลับมาได้ก็เลยจะมาทำการอัดคลิปให้นะครับ ทั้งเรื่องฝันทั้งเรื่องที่จะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็วิเคราะห์แนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคมหวยออกวันที่2นะทุกคนเลขมันออกวันที่2ครับก็คือ2พฤษภาคม2568ครับวันที่1ไม่ได้ออกนะครับ ก็จะมาพูด หลายอย่างเลยใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยดมยาก่อนพี่น้องบ่ค่อยสำบาย ครับก็สำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนอื่นต้องกราบขอโทษ พี่น้อง FC ของอาจารย์น๊อตตี้ ทั่วโลกนะครับก็เสียใจมากๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเราทำไม่สำเร็จ เลขนะครับไม่เข้านะครับมันออก227กับ85นะครับ42กับ43เรา ตายเรียบ4ก็ไม่มามาแค่2นะครับก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับงวดนี้หลุดก็เข้ามา2งวด นะครับงวดที่3ทำไม่ได้หลุดได้ไปนับ1ใหม่อีกแล้วเรานะครับก็ ขอโทษด้วยจริงๆครับที่ทำไม่สำเร็จก็ทุ่มสุดฝีมือแล้วไม่ว่าจะเป็นการแก้บนแต่งเป็นหญิงไป เดินตลาดก็จัดให้แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะครับแต่เนื่องด้วยในวันที่ หวยออกนั้นโอ้โหคนเยอะมากเพราะว่ามันเป็นงานวันไหลนะครับแต่ก็กราบขอบพระคุณ FC ที่มาร่วมงานวันไหลสงกรานต์ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้ปีที่4นะครับก็คนก็โอ้180,000ครับเยอะมากนะครับ ตอนลุ้นหวยก็โอ้โหคนล้อมเลยผมก็ไม่มีสมาธิเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราทำไม่สำเร็จก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วย ก็วันนี้จะมาเล่าความฝันหลายคนก็อาจจะเห็นว่าทำไมผมหายไปจาก YouTube หายไปจากโซเชียลช่วงนี้นะครับหนึ่งผมก็ ไปทำใจแหละทุกคนอย่างที่ว่าพอหวยไม่เข้าเละ <laughs> โดนด่าอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมนี่ไม่ใช่แค่ให้เลขนะผมให้แม้กระทั่งใจ ใจผมก็ให้ไปแล้ว แต่เวลาที่ผมทำพลาด ดูสิ่งที่ผมได้รับครับคำดูถูกสารพัดคำด่าสารพัดเหยียบย่ำซ้ำเติมผมไม่รู้เขาไปสรรหามาแต่ไหนมาด่ากัน นะผมก็ว่าเฮ้ย เราก็ทุ่มเต็มที่แล้วนะ เราก็บอกอยู่ว่าเอ้ยถ้ามันหลุด มันมีเข้ามีหลุดนะอย่าซื้อนะถ้าซื้อมันเสียเงินอะไรผมก็พยายามแล้วก็ผมก็ไม่ให้เข้ากลุ่มเข้าบ้านผมแจกฟรี ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรด้วยคือให้ไวแล้วจนผมอ่ะพอแล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็เข้ามา2งวด มันก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วงวดที่3มันหลุด เดี๋ยวโดนด่าเหมือนหมาเลยอ่ะ บางคนเนี่ยเวลาเราให้ถูกเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ซื้อบ้างไม่ได้ตามบ้าง พอเราให้ไม่ถูกครับโหหมดเยอะเลยด่าผมอย่างนั้นกูไม่น่าเชื่อมึงเลยพอแล้วงวดก่อนสี่ไม่มาเลยคือเหยียบย่ำซ้ำเติมนะครับคนประเภทนี้ไม่รู้จะ พูดคำไหนกับเขาผมเห็นแล้วผมขออนุญาตนะผมบล็อกอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่อยากให้ผมบล็อกพี่บล็อกผมเลยถ้าพี่แน่พี่บล็อกผมไปเลยนะครับผมไม่อยากรู้จักพี่ นะฟังคำผมไว้เลยผมไม่รู้จักอยากรู้จักพี่ พี่ไม่ต้องมาเม้นว่าไร้สาระกูไม่ชอบมึงไงเนาะถ้าพี่ไม่ชอบผมพี่ไม่ต้องเม้นครับพี่กดบล็อกเลยไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่มาฟังผมอยู่เนี่ยถ้าตอนนี้ยังฟังอยู่พี่ไปเช็คสมองนะครับ <laughs> พี่ไปเช็คสมองนะผมอะ อโหสิกรรมให้พี่นะอโหสิกรรมให้ทุกๆคนที่ด่าผมนะและไม่ชอบผมพี่บล็อกได้เลยครับไม่ต้องคอมเมนต์ครับผมอโหสิกรรมให้ครับแต่ถ้าพี่ยังคอมเมนต์ยังดูยังนั่นยังนี่อยู่แปลว่าพี่น่ะไปเช็คบ้างนะตรงเนี้ยนะครับผมขออโหสิกรรมให้ทุกคน นะครับอ่ะ ก็ผ่านไปแล้วทุกคนก็เริ่มใหม่ผมก็ใช้เวลารวมพลังอยู่หลายวัน จนพี่เฮียก้องเนาะเฮียก้องเจ๊ก้องอ่ะทักมาหาผมเอ้าทำไมอาจารย์น๊อตตี้หายไปจากโซเชียล ไม่โพสอะไรเลยมีอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ได้มีอะไรพี่ผมหมด passion เลขมันไม่เข้าผมก็เสียใจผมต้องรวมสติรวมพลังหมดมาใหม่หมดเพราะว่ามันทำพลาดแต่ผมมาฝันดี ความฝันของผมนะผมจะเล่าให้ฟังผมฝันตั้งแต่นู่นแหละ หลังวันไหลผมก็ฝันว่าผมนี่ถูกรางวัลที่1นะครับ6 ล้านแต่ไม่รู้หรอกว่าเลขไหนในใบอะผมไม่เห็น ผมยังโกรธเลยในฝันว่าทำไมผมถูกแค่ใบเดียวผมอยากถูกมากกว่านั้นผมอยากถูก30 ล้าน60 ล้าน90 ล้านคือผมโลภไงผมมองว่าผมถูก6 ล้านเนี่ย ผมมาช่วยพี่น้องได้น้อยผมก็เลยอยากถูกเยอะๆแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็เลยอ้าวสุดท้ายในฝันดีใจว่าที่กูถูก6 ล้านนะครับ ก็เลย แต่ไม่รู้นะถ้าในฝันที่ผมเห็นนะผมน่าจะ เลขท้ายมันน่าจะ097นะหรือผมคิดมากไม่รู้ ผมถูกรางวัลที่1แค่6 ล้านบาทผมก็ดีใจก็ถือว่าเป็นฝันที่ดี ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อปู่เด้อให้ลูกได้ทำสำเร็จเนี่ยเนาะเพราะว่า มันก็เป็นฝันดีอ่ะอาจจะคิดมากก็ได้แต่ว่าผมเชื่อว่า อย่างที่ผมบอกครับปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการเสมอ เหมือนคำที่ผมได้กล่าวอะไรแหละปู่คัดคนนะ มันก็เป็นตะคัดอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าอะไร โอ้โหว่าเมื่อกี้ดังบ้าดังบออะไรคนก็มาตามบางคนนี่ไม่ได้รักไม่ได้ศรัทธาเราเห็นเลขมันดังกูก็มาตามเห็นว่าไอ้อาจารย์น็อตนี่มันให้แม่นกูก็มาตามเลยกูก็โอ้โห ไม่ฟังมันหรอกไอ้อาจารย์น็อตมันบอกว่าเฮ้ยไม่ซื้อไม่เสียเงินไม่เคยฟังมันหรอก พอซื้อไม่ถูกเท่านั้นแหละกูไม่เห็นมึงจะแม่นเลย คำพูดสารพัด <laughs> และซื้อทำไมนะครับ ไปคิดเอาเองสิครับถ้าคิดว่าแม่นเจ๋งก็ผมก็ไปคิดเอาเองผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไม่ออกเนาะ ผมรู้ผมไม่ต้องมาทำ YouTube หาเงินหรอกผมรวยไปแล้วนะครับ ผมก็ทำเพื่อ FC ผมจริงๆผมไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้ ตี 3เนี่ยผมนอนแกว่ห้างกินขนม ดูหนังก็ได้ ใช่ไหม ผมไม่ต้องมาทำก็ได้เพราะชีวิตผมก็มีพร้อมหมดแล้วใช่ไหมแต่เนี่ยเพราะผม เราก็ต้องอยากแบ่งปันเนาะอยากแบ่งปัน นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเลขใบแดงของเราก็จะมีอยู่4คู่เช่นเคยนะครับเนาะก็เป็นเพียงแนวทางสำหรับ2 พฤษภาคม 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีศูนย์ครับ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีศูนย์ดีแล้วครับที่มันมีศูนย์เพราะว่าผมก็ศูนย์ในเขาอยู่เขาด่าผมเนี่ยมีศูนย์อะไรบ้าง09 07 97แล้วก็06 09 07 97แล้วก็06 09 07 97แล้วก็06 3ตัวมี097กับ096 097กับ096เม็ดเดียวก็คือ0990ซึ่งการวิเคราะห์ ผมจะวิเคราะห์ซ้ำให้อีกรอบ ซึ่งการวิเคราะห์เลขที่เด่น นะครับมันเป็นเลข7นะที่ซ่อนอยู่ ไอ้097เนี่ย มันเคยออก3ตัวนะกับ096ผมเคยให้เลข960 096แตก3ตัวด้วย นะ ถามผมว่างวดนี้ความน่าจะเป็นมันเป็นยังไงมันก็เสียเซลล์เนาะสำหรับงวดเมื่อกี้พอมันไม่ถูกมันก็รู้สึก เสียเซลล์ไป แต่ผมมองว่าอย่างนี้มันจะคล้ายงวด32รู้ไหมทำไมถึงมองแบบนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้ตอนที่มันกลับมาเข้า32เม็ดเดียวนะก่อนหน้านั้นมันหลุดมา5งวดโดนด่าเหมือนหมา แล้วพอคนไม่ตามไอ้พวกที่ผมอ่ะสาปแช่งไว้ตลอดอยู่แล้วว่า ถ้าคนที่มันไม่จริงใจกับผมที่มาแต่ผลประโยชน์ ไม่ต้องให้มันถูกนะปู่เห็นไหมพอเลขไม่ถูกเนี่ยมันจะพูดนั่นพูดนี่เยอะแยะขบูสารพัด นี่อย่าบอกกอกเน็กหัวอยู่ จะไพ่บอกให้เพื่อนซื้อนะแม่ นะครับพอไอ้พวกคนพวกเนี้ยมันไม่ซื้อด้วย แล้วก็มีแต่ลูกศิษย์ที่เขารัก ที่เขาให้กำลังใจตลอดเลขไม่ถูกเขาว่าไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์อะไรเนี่ยคนแบบเนี้ย จะถูกผมว่างวดเนี้ยมันไม่ตามมาแล้วเพราะว่าอะไรงวดกินดังมากพอไม่เข้ามันก็บุญไปหาอาจารย์ใหม่ไปหา แม่ไก่ก็ไปด่าเขาอีกเขาให้บ่ถือก็ไปด่าเขา นี่แหละคนมันบ่คืออย่างนั้นมันคิดแต่ผลประโยชน์มันนะคนแบบเนี้ยหนี ไม่มีวันเจริญหรอกไปหนี <laughs> อโหสิกรรมให้หมดเดี๋ยว กวาดน้ำแล้วก็ทำบุญให้เด้อ ทีเนี้ย มันก็จะเหลือแต่พวกเราผมว่างวดนี้คนมันออกไปปุ๊บเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่างวดกี้มันดังมากมันอกหักมันก็ออกไปปุ๊บเลยมันก็จะเหลือกลับมาเหลือแค่เราผมว่าถ้าเหลือแค่เราอย่างที่บอกครับ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการเสมอ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนผมเชื่อว่าปู่ สิ่งที่ผมรักและศรัทธาที่สุดในชีวิตผม ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ผมเชื่อว่าปู่รอเวลาแล้วปู่ก็จะให้ปู่ว่าผมจะดังในสงกรานต์ผมก็เชื่อว่าเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงนี้อยู่ เชื่อว่าปู่จะทำให้เห็นแล้วผมฝันว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่งหรือผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าผมถูกก็ดีหรือลูกศิษย์ถูกก็ดีขอให้เราถูกไปด้วยกันผิดถูกเราก็ไม่รู้อนาคตแต่ผมเชื่อว่า ท่านจะทำเหมือนงวดที่ออก32เม็ดเดียวงวดนี้อาจจะเป็น3ตัวผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าเลขจะเข้า3ตัวแต่งวดนี้ผมรู้สึก ก็พอคนมันออกไปปุ๊บ เดี๋ยวมันได้รู้ใครที่ดูถูกศรัทธาเรา เดี๋ยว ชื่ออาจารย์น๊อตตี้ สะเทือนทั้งแผ่นดินแน่นอนครับงวดนี้จำชื่อไว้ให้ดี ใครที่ด่าผมเดี๋ยวได้รู้กันบางคนเนี่ยมันตอกย้ำผมไม่พอมันเหยียบย่ำซ้ำเติมผมมาก มันก็พูดใส่ผมเลยเป็นไงมึงโดนจับปีก่อนยังไม่เข็ดเหรออย่าเก่งเด้ออย่างนั้นอย่างเงี้ยบางคนผมไม่รู้ว่าจิตใจเขาทำไงโดนจับแล้วทำไมครับ ทุกวันนี้ผมยังอยู่รอดปลอดภัยก็คือถ้าผมผิดผมไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกครับและ3ข้อกล่าวหาที่ผมโดนผมยกฟ้อง นะครับ ฟังแล้วก็ไปจำใส่สมองด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้นะครับวิเคราะห์ให้สักพักหนึ่งงวดเมื่อกี้เนี่ยมันก็เสียเซลล์ไปอยู่นะ เสียเซลล์ไปเลยพี่น้องมันออก226เนาะ มันออก226เดี๋ยวนะผมเขียนใส่กระดาษก่อน มันออก226แล้วก็227 85เลขมันออกอย่างเงี้ย นะครับงวดนี้มันก็จะมี9รอง0อันนี้4อันนี้5อันนี้7อันนี้7แล้วก็อันนี้เป็น4โอ้ อันนี้เป็น6อันนี้เป็น6อันนี้เป็น9อันนี้เป็น3อันนี้เป็น9เห็นไหม9นี่ก็ถือว่าเด่น6ก็เด่น นะครับ ผมให้เด่น0นะครับ รอง9เม็ดเดียวก็คือ09 07 97แล้วก็06ตัวที่ผมตัดออกก็คือ04กับ05นะทุกคน ตัวที่ผมตัดออก4นี่ก็มีอยู่แต่ว่าผมต้องเลือกไง ผมก็เลยมองว่าตัวที่มันเด่นสุดเนี่ยมันจะคู่กับ7มันจะคู่กับ7ที่มันจะเด่น09นี่เป็นตัวเม็ดเดียวก็จริง เป็นตัวเม็ดเดียวอาจจะออก09นี่ก็ได้ แต่ว่า ลาก7เข้ามาไอ้07กับ97นี่ก็ถือว่าเด่นส่วนทำไม06มาแต่ไหน06มาจากการกลับหัวของ09 3ตัวมี0 9 097 096 บางคนก็อาจจะไปซื้อ067ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากันมันกลับหัว096ก็เป็น066อะไรเงี้ยบางคนก็เขาก็จะ เหมือนงวดไอ้ผมให้987มันออก687นั่นแหละ ผมว่า ก็ขอปู่เหมือนเดิมก็ขอล่างนี่09ผมคิดว่าล่างนี่เป็น09บนนี่ผมคิดว่าเป็น097ผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะ ผมว่างวดนี้ มันคล้ายๆงวด32คือคนเขาไม่ตามแล้วไอ้พวกที่หวังเห็นแก่ตัวนะมันหนีไปหมดแล้ว ผมบอกปู่แล้ว หรือจะเป็น096ประมาณนี้บนไม่097ก็096อันนี้เป็นแค่แนวทางนะไม่รู้นะครับว่าจะออกไม่ออกเป็นเพียงการคำนวณ นะครับ มันไม่ตามเราแล้วงวดนี้มันไวนะพอไม่เข้าปุ๊บมันออกปุ๊บเลยดีผมความรู้สึกอย่างนั้นเลย ผมก็เชื่อว่าปู่จะให้เห็นปาฏิหาริย์ถ้าให้ผมชอบเนี่ยสี่คู่ผมเอาหมดถ้าชอบสุดเลยเนี่ย ผมก็09นะครับแล้วก็097ผมซื้ออย่างนี้แล้วก็096ผมซื้ออย่างนี้เลยแต่ผมชอบสุดก็คงเป็น0มันก็เลือกยากเนาะเดี๋ยวรอจุดธูปแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ผมชอบ09เนี่ยแหละที่สุดแล้ว นะครับ3ตัวก็ชอบ097นะ เดี๋ยวผมไปจุดธูป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปหาไล่ซื้อลอตเตอรี่ นะครับเดี๋ยวผมจุดธูปก่อนดีกว่าจุดธูปเสร็จผมก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ งวดก่อนธูปก็ขึ้นมา442นั้นแล้วทำไมมันไม่ได้วะ เสียใจอยู่นะทุกคนเหี้ยเลยผมเนี่ยผมหมด passion เลย ผมไม่ลงไปรับแขกเลย แย่อยู่ นะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าก็ฝันดีอยู่ก็ นี่แหละ สุดท้ายแล้วก็กราบขอบพระคุณ ลูกศิษย์ FC นี่มีเดี๋ยวก่อนขอบพระคุณมีของเล่นใหม่ผมจะลองกดดูว่าเลขมันจะได้ตัวไหน นะ ได้พี่น้องผมจะลองกดเบิ่ง <laughs> ได้20อ่ะ สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณ FC เหมือนเดิมนะครับที่ ยังให้กำลังใจทั้งทักมาหลังไมค์ ทั้ง หน้าเฟซหน้าเพจทุกข้อความทั้งในไลน์ ทั้งมาที่สำนัก ก็กราบขอบพระคุณ ลูกศิษย์มากๆที่ยังรัก ยังเมตตายังเอ็นดูยังสนับสนุนผู้ชายคนนี้ ถึงแม้ครั้งนี้ผมทำให้ไม่ได้ผมต้องกราบขอโทษพี่ๆจากหัวใจ นะครับไม่มีสิ่งใดแอบแฝง ไม่ใช่แค่อาจารย์ใบ้หวยธรรมดา ผมไม่ได้ให้แค่หวยแต่ผมให้ใจกับทุกคน ก็มันก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับคนที่เขามาด่าก็ไม่ว่าเขาก็ขออโหสิกรรมให้เขาทั้งหมดผมจะขอรักและก็แคร์แค่คนที่ยังอยู่กับเรา อย่างที่บอกปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการเสมอ ผมเชื่อในบารมีปู่ท่านอาจจะทำอะไรบางอย่างเพราะงวดเมื่อกี้ ผมรู้เลยว่ามันดังเกินไปแล้วบางคนเขาก็ไม่ได้รักเรา สมควรแล้วที่เขาจะไม่ต้องถูก งวดนี้เขาออกไปปุ๊บเลยผมเชื่อว่ามันอาจจะเหมือนกับ32ที่หลุดมา5งวดแต่งวดนี้ปู่น่าจะคืนให้ไว อาจจะได้เห็นทั้งล่างทั้งบนทั้ง3ตัว นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็จะตี 4แล้วผมก็มาอัดคลิปให้หาคำพูดไหนที่มันกระทำแล้วก็รุนแรงไม่ดีก็กราบขอโทษพี่ๆทุกคนขอบคุณที่ยังคอมเมนต์เป็นพันเป็นหมื่นกันเหมือนเดิมยังดูกันเป็นแสนต้องขอบคุณมากๆเลยเหนียวแน่นกันจริงๆนะครับก็ จำคำผมไว้ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจ ทุกคนจะต้องหายจน จากหัวใจอาจารย์น๊อตตี้ลูกผู้ชายคนนี้ขอบคุณที่อยู่ข้างกันนะครับขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข นะขอให้เราอยู่ไปด้วยกันขอบคุณมากๆทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างดูแววตาผมได้ว่าผมก็จริงใจมากพูดอะไรไปมันก็อยากจะร้องไห้แต่ว่า ผมก็ไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น เหมือนเราเป็นแม่ทัพเราก็ต้องเข้มแข็ง นะครับก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจจริงๆผมไม่ต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้ผมไปนอนเล่นผมก็สบายใจ นะแต่ผมก็ทำเพื่อทุกคน นะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครอยากได้เสื้ออยากได้ธูปนะครับ @536ggkxt บจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปครับ ขอบคุณมากๆนะครับคืนนี้อย่าลืมเด้อ097พี่น้องสวัสดีครับ